ไม่นะท่านพ่อ ช่างมัน 10 ปีต่อมาได้เวลาล้างแค้นโอเคมาเลือกตัวก่อนเลือกโครงกระดูก เพราะผมเป็นโครงกระดูกใช่ <laughs> โอ้ดาบใหญ่ 1,900 เลยเหรอ ไป แพงอยู่นะเนี่ย มือสังหาร หอก ไม่หอก กระโดดถอยหลังไม่เอา อันนี้ก็เหมือนเดิมที่อยู่แล้วไม่ชอบอันนี้เท่าไหร่ หอกเหรอ หอกก็ดูดีนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า อันนี้ดีกว่า ใช่ เราถืออาวุธสองมือ ก็เท่ากับเรามี damage 2 เท่า ใช่ ข้างหนึ่ง5อีกข้างหนึ่งก็5เราโจมตี2ครั้งก็เป็น10ความเร็วการโจมตีเราเพิ่มขึ้นด้วยใช่ นั่นแหละ ลูกตาดำมากลูกตาแดง ใช่เพราะข้าคือกลิ่นอายแห่งความแค้นยังไงล่ะแล้วก็กายสีม่วง ม่วงไม่พอม่วง ไม่ม่วง โอเคประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีคนได้ยินเสียงไหมหรือว่าอะไรยังไงนะเดี๋ยว ผมจะไปปรับเสียงอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงก็จะไปสวัสดีกันตอนนู้นอีกที ขอเวลาสักครู่เอาละผมกลับมาแล้ว โอเคเมื่อกี้ปรับเสียงมา ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นี้ตอนเริ่มต้นไม่มีใครได้ยินเสียงขออภัยด้วยครับ เราจะเริ่มต้นไม่สามารถปรับเสียงได้ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยผมเล่นในมือถือ ต่อให้เอาไปตัดต่อยังไงเสียงเพลงมันดังมันก็ดังอยู่ดีขออภัยจริงๆครับ เอาละเรามาเริ่มเล่น เกมนี้กันแบบ จริงจังแล้วก็รูปธรรมกันสักที เอาละมา ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่ได้ยินอะไรผมบ่น กราบสวัสดีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม ที่ผมยังจำชื่อเกมไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้กันแล้วกัน เอาละเราไปเจอศัตรูตัวแรกเรากันดีกว่า ไม่ใช่ตัวสิคนแรกเรากันดีกว่าไป มา ลุย
3, 2, 1, fight!
มาเลย Burst damage burst damage burst เรียกว่ามี damage burst damage แล้วว่าข้าถืออาวุธสองมือข้าแข็งที่สุด เพราะ damage ข้าก็จะเป็น2เท่าตามอาวุธที่ จริงๆนั่นไม่ใช่เหตุผลที่ถือจริงๆนั่นไม่ใช่นั่นไม่เป็นความจริงนะ ถืออาวุธคู่คุณแค่เร็วขึ้นเฉยๆแต่ถามว่า damage มันเพิ่มขึ้นไหม damage ก็น่าจะเพิ่มขึ้นแหละ
Three, two, one, fight!
นะ ไป อย่าดิเอ้ย เดินไปดิ เมื่อกี้กูกดอะไรที่นี่ไม่โดนกด ใช้วิธีปราบภายนอก เนี่ย level up ทันที มา เรื่อง3ดาว ครับก่อน เอา อันนี้แล้วกัน น่าจะดี นะเราพร้อมละมาสู้กัน
Three, two, one, fight!
อ๋อสถานะเลือดออกดีจัง ดีนะเนี่ยที่อัพมา จริงๆควรอัพค่า แล้วสแต็ปหลักนั่นมาก่อน ช่างเถอะถ้าค่านี้มาก็ดีแหละ ว้าฮ่าฮ่า ต้องการเงินแน่ ทำไมให้แค่25เองโห สู้แบบ อีกนานเลย เพื่อผ่านได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ค่าพลังเราแค่3เองเราจะสู้ยังไงวะ วัน137อ่ะ มันขี้โกงอ่ะ แต่ก็ช่างต้องสู้เพื่อฟาร์มเงินนั่นแหละ ต่อให้แพ้ก็เป็นการฟาร์มเงิน โอ้ โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้นี้ เห็นไหมมันขี้โกง เลือดไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย ได้9เหรอ ถ้างั้นไปฟาร์มกับตัวที่ผ่านแน่ๆแล้วได้เงินเยอะๆไม่ดีกว่านะถ้างั้นนะ25เนี่ย ก็ไปนี่อีก2ครั้งเราก็ไอ้นี่เลยนะ ถึงแม้เลเวลเราจะไม่อัพก็เถอะ อันนี้ อย่างนี้เป็นงั้นแหละ สบาย easy เพิ่มนี่ด้วยครับ ความแรง ต่อไปก็ซื้อนี่เลย มา ขออาวุธ อาวุธไหมเสื้อเกราะ ก็ไม่ได้แย่เสื้อเกราะก็โอเค มา มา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  เจอกันใหม่ เลือด500
Three, two,
เลือด500ไม่ช่วยเท่าไหร่นะ
fight!
ไม่เป็นไรเราเป็น assassin เราถึกอึดทน ทนแล้วเรามีอาวุธทำให้เลือดไหล แพ้แล้วตอนเนี้ย ไม่รอดแล้ว โอ้ย โดดพอดีอ่ะเอ้ย อย่าทำแบบนี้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 คิดว่าโดดเป็นคนเดียวแล้วไง คิดว่าโดดเป็นคนเดียวแล้วไงนี่ไงคิดว่าโดดเป็นคนเดียว มันเข้าที18เลยนี่หว่า18 10 15โอ้โหแต่เราเข้าเท่าไหร่3 4 5โอ้โห มาเป็นเลขเลย ถ้าแบบนี้ จะไปสู้กับบอสยังไงล่ะนี้ ไม่มีทางอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่ามีวะเขาน่าจะพอเป็นไปได้นะ ก็แค่น่าจะเป็นไปได้นะ ก็แค่น่าจะเป็นไปได้เฉยๆดูไม่ได้หรอกว่าตอนนี้เลือดเราเท่าไหร่เลือดเรา500 500กว่า สู้ดีไหม สู้ดีไหมแต่ถ้าสู้ แล้วถ้าแพ้ จริงๆก็อยากได้อาวุธดีๆก่อนแต่ สู้เลยก็ได้มั้งถ้าแพ้ก็คือแพ้แค่นั้นเนี่ย มา แพ้ก็แพ้ เพื่อของ โอเคเลือด200ไหวอยู่ถ้างั้นน่ะ
Three, two, one, fight!
แน่นอนพุ่งเข้ามาไม่พุ่งหรอก เอ้ยพี่พุ่งเข้ามาแฮะ เสียใจนะเนี่ย ที่พุ่งเข้ามา เสียใจจัง ทำไมไม่พุ่งเหมือนพี่ โอ้จะแพ้นะ อย่านะอย่านะ ผิดละมั้งที่เอาท่านี้มาเนี่ยคิดผิดหรือเปล่า อย่าอย่าอย่าลูกพี่อย่าทำแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยคิดผิดแย่แย่ละแย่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  แย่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  เฮ้ยไม่ไม่ไม่คิดถูกเราคิดถูกเราคิดถูกเราถูกเราถูกเราถูกมาตลอด อย่าให้มันมาบัฟเรา เพราะเราคิดผิดอย่าอย่าให้มันบัฟเรา ให้มันบัฟเรา ไม่ เฮ้ย อย่ามาบัฟนะเว้ย โอ้ผิดนะเว้ยผิดถูกนะเว้ย ไอ้บ้าบัดซบอะไร ทำไมต้องเอาตัวเองมาทำอะไรกันไม่เข้าใจเลย เศร้าเก่งเลย เอาอาวุธมาหมวก ความจริงไม่ได้อาวุธอะไม่เป็นไรซื้ออาวุธให้ มานี่ พลังนี้ อาวุธ ก็เอามาทำมะเขือไปเกลือแกงอะไรเรา ซ้ำอีกต่างหาก ไม่ใช่ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ก็ได้นี่นะ ทำอะไรได้ ขายให้ขายไปเลย20ทอง ขายไปเลยไอ้บ้า ไม่ประโยชน์จริงเลยไม่เป็นไรมา นี่ บอสเอ๋ยตกมอไม่ใช่ออก กาเจ้าอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ
Three,
ขี้เกียจพาก
two, one, fight!
นี่ กด skill กดปั๊บอยู่ข้างหลัง เลือดพันไม่เกี่ยวจำนวนเลือดยืนโง่ๆเลย ลูกพี่ยอมแพ้นะยอมเถอะเลือดขนาดนี้ เดี๋ยวดาบเราตีแบบนี้กันนะ อาวุธเรามันตีเข้านะตีเข้า2เข้า3เข้า4เอ้ากดไปเลย เดี๋ยวนะถ้ามีปัญหาผมกด ผมไม่เห็นมีปัญหาที่ปัญหาผมเลยนะ โอ้ยมันจะกดก่อนนี่เนี่ย ไม่แบบนี้ไม่ทำกันแบบนี้ ไม่ทำกันแบบนี้เอาความล้มไปรัวๆที ไปเถอะเวลาร้อยแล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรกับตอดอ่ะ มันเหมือนกับไม้จิ้มฟันไปจิ้มยักษ์เลยเนี่ยเอาไปตายชาติมั้ง มันไม่ได้เอาโอ้โหไม่ใช่เลยไม่เอาถ้าได้เอาน่าจะดีกว่านี้ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเปลี่ยนสีแบบนี้มันเข้า4เข้า5พอดีตัวนี้เข้า7อ่ะ17,000 17,000แค่17,000ก็จะเอาให้ตายนี่แหละบอสเวนตายจากออก ไม่ใช่ใส่ออกใส่ของตายไม่ใช่ใส่ของแค่ของเดียว มันเป็นออกไป โอ้ยชวนไปขี่เลยนะชวนรัวชวน ไม่สนแล้วมัน ไม่สนแล้วไม่ต้องมี โอ้ยมันขี่ด้วย ขี่เบิร์ดตรงนี้ ไง เออ กระโดดเก่งนะเราอ่ะ มันก็แค่นี้ยอมดับดิ้นน่ะมันก็แค่นี้มันยากเหรอ มา อะไรก็ช่างเอามา อะไรก็แล้วแต่โอ้ดาบโอ้โอเค ไม่แย่นะถ้างั้น มาเลย มา ไม่กลัวละ แต่ว่าบอสตัวต่อไปที่จะสู้ไหวไหมเนี่ย ช่างเถอะ ไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวอยู่ดีอ่ะ นี่ไม่ยาวเท่าไหร่มั้งเนี่ย ไปเจาะตรงหน้าบอส ก็
Three, two, one, fight!
มานี่ ดับไปซะไอ้หนุ่ม เยี่ยมโลอัพด้วยซ้ำ หยิบเงินไปเลย ขออัพก่อนได้ไหมครับ ไม่ทันละอัพความเสียหายดิ เอาความเสียหายเราจะตี เราจะตบบอสทีเดียวให้หน้าสั่นไปเลย โอ้อยากได้จังเลย
Three,
ขอได้ไหม
two, one,
ไม่น่าจะเหมาะกับเราสุดๆเลย
fight!
แหมสักทีโอ้ perfect ด้วยว่ะ เจ๋งเลย เจ๋งจัง perfect แบบนี้โคตรดี เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้ ไว้เดี๋ยวจะไปให้5ดาว มา
Three,
400
two,
เลือก 400จะสู้
one, fight!
กับข้างั้นเหรอ400จะสู้อ่ะ เป็นไงเล่า ลงไปนอนเลย พูดถึงเนาะเราเป็นกระดูกเราเลือดมาจากไหนวะมีกระดูกก็น่ามีเลือดนะ ที่จะเปลี่ยนจากเลือดเป็นอันเนี้ยเรียกนะความเสียหายที่เกี่ยวกับกระดูก กระดูกร้าวแบบนั้นนะ แต่ช่างมันเถอะไม่สน โลกนี้มันคงจะมีเวทมนต์ของมันนั่นแหละ จนสุดท้ายแล้วอะไรอะไรก็ไม่มีเหตุผล เหมือนเดิมนั่นแหละ ลงไปนอนเลย หลับไปเลย มา จ้ะ ขออัพ damage ขึ้นอีก ไม่ซื้อ หัวออกไม่ซื้อ มันไม่มีหัวไหนที่อยากได้เลยนะจริงๆอ่ะ เพราะมันไร้ประโยชน์อ่ะมันไม่ได้ให้อะไรเลย ถ้ามันให้เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็น่าจะน่าสนอยู่แต่ว่า ไม่ได้ให้เอฟเฟกต์อะไรที่น่าสนเลยมอร์ฟีส ข้าจำเจ้าได้ แต่ข้าจำเจ้าไม่ได้ข้าไม่รู้จักเจ้าด้วยซ้ำว่าเจ้าเป็นใคร
Three, two,
ไม่จำได้ จำได้นั่นแหละจำได้นั่นแหละเลยมาที่นี่จะจำไม่ได้จะมาทำไม ใช่ไหมฮะ อะไรมีเลือดได้แล้วไงเหรอ ไม่สนนะไม่สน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  ไม่สนไม่สนมีเลือดได้ตรงนี้ ทำให้เลือดเองหลังได้ ไม่ก็จับอยู่ข้างหลัง ท้ายแบบค่ายนั่นแหละ ชี้บอกมาซะว่าพ่อข้าอยู่ที่ไหน บอกว่าจะเป็นนี่ ตอนนี้ข้าจะแก้แค้นให้กับพ่อของข้าไม่ช้าก่อน ข้าไม่เข้าใจ พ่อของเจ้าขอให้ข้าช่วย มันมีทางเดียวเท่านั้น เพื่อค้นหาคำตอบให้เจ้าไปลานใบไม้ ลานใบไม้ร่วง แล้วเจ้าจะพบ ใครวะ ไม่รู้จัก จริงๆภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกด้วยซ้ำ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อนลูกพี่ ของก่อน โอ้ ของดีอีกต่างหาก มา เจอกับใคร ตอนนี้ไม่สนว่าจะเจอกับใครอ่ะ ขอแค่เองมาขวางการเดินทางข้า เองคือศัตรู ไม่รู้ว่าใครจ้างเองมานะ ก็ไม่สนด้วย เดี๋ยวมาดูกัน ต้องไปตั้งค่า ปุ่มใหม่ ตั้งค่าปุ่มได้ไหมเนี่ยเกมนี้ ไม่สนหรอกว่าเองคือใคร เองมาขวางการเดินทางข้า เองคือศัตรู จุดกระโดด กระโดดเก่งนะเหรอฮะ ลงไปนอนซะ ไอ้บ้านี่ โอเค ที่พูดเวลาน่าจะเหลือเฟือเลย ไปจ่ออยู่ตรงบอส แล้วก็เดี๋ยว ด่านพิเศษ2กับด่านพิเศษ3 เพราะว่าเดี๋ยวมาเคลียร์พร้อมกันแล้วกันทั้งนั้นนะครับ damage นะ พูดถ้าไม่สนว่ายังไงมาขวางหน้าทาง คือศัตรูทั้งหมด โอ๊ยไอ้นี่ โอ้โอ้สตันหมายความว่าไงวะเมื่อกี้ เวิร์ด damage เข้าไป ออกเสียเปรียบระยะประชิด เราเข้าไปชิด โอ้จะชิดแล้วสิ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มึง อันนี้กวน นี่ไม่ใช่ละ ว่าตัวนี้เขาจะผ่านได้สิ ไม่ใช่บอสด้วยครับ นี่ไงเรา มันก็แค่นี้โถเลย หน้ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถถูกป่ะโถ ถ้าคิดแล้ว สิว่าจะเก็บเงินถึงหมื่นเนี่ย ครับ อะไรดีอะ ความเร็วแล้วกัน อีกด่านก็ยังพอได้อยู่ จะหยุดตรงอีกด่านหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าบอสก็ได้ไป
Three, two, one, fight!
เขาคิดว่าจะเดินเข้ามาหาข้า เป็นนักฆ่าเขาต้องแบ็คสแตป ข้านั้นหาใช่นักฆ่าไม่ เดินไปดิ แบ็คสแตป หาใช่นักฆ่าไม่ถ้าเจ้าไม่เข้าข้างหลัง นั่นแหละ โอ้กระดูกสีดำอ่ะ น่ากลัวจริงๆมาดูเองจะเก่งสักแค่ไหนเลือด 1,700
Three, two, one, fight!
1,700มันไม่สนนะ โอ้ยลืมไปเลยว่าเองทำอะไรวะได้บ้าง แต่ตอนนี้นะ แบบนั่นแหละ <laughs> สนใจที่ไหน ความเร็วนี่มันความเร็วการเคลื่อนที่หรือความเร็วการโจมตี ความเร็วการโจมตีนี่ผมคิดผิดนะเนี่ย ที่ไม่ได้อัพมันตั้งแต่แรกๆ ความเร็วปัจจุบันความเร็วเพิ่ม เมื่อความเร็วอะไร เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อ๋อ เคลื่อนที่ นี่ความเสียหาย ถ้างั้นเอาทักษะอันนี้แล้วกันใช้บ่อย ใช้ดีด้วยไปเลย โอเคต่อจอดตรงหน้าบอสตรงนี้แหละ แล้วละถึงเวลาสมควรแล้วจะ30 นาทีแล้ว จริงๆก็ยังไม่อยากตัดคลิปหรอกนะแต่ก็ช่างมันเถอะตัดออกมาน่าจะเหลือแค่ไม่กี่นาทีเองมั้งเนี่ย ถึง10 นาทีแล้วไม่น่าจะถึง10 นาทีแต่คงไม่ถึง20 นาที อะไรหลายอย่างมันก็น่าช่างมันเถอะ ไม่ได้ทำคลิปลืมว่าต้องปิดเกมเดี๋ยวนะ จูนความจำครับ เอาล่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ถ้าวันนี้ผมพ่อคอนนะครับ ผมขอตัว ลากันไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ใช่โอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย